สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เริ่มต้นกันที่ เทียบสถิติดีหรือไม่ดีเมื่อแมนยูไร้ปอล ป็อกบาลงสนาม สถิติผีกับปอล ป็อกบา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องเจอข่าวร้ายเมื่อพวกเขาจะไม่มีปอล ป็อกบากองกลางชาวฝรั่งเศสที่คอยช่วยคุมเกมในแผงมิดฟิลด์อย่างน้อยถึง สองถึงสาม สัปดาห์หลังจากได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่เสมอกับเอเวอร์ตัน สามสาม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ โดยนักเตะแชมป์โลกนะครับเข้ารับการสแกนอาการบาดเจ็บดังกล่าวแล้วและบทสรุปก็ชัดเจนนะครับว่าเขาจะพลาดการลงสนามหลายแมตช์เลยทีเดียวรวมไปถึงเกมที่ปีศาจแดงต้องปะทะกับเรอัลโซซิดัดในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย โดยนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ปอล ป็อกบาจะพลาดลงเล่นให้กับต้นสังกัดในเกมเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในช่วงปลายเดือนนี้ยังรวมไปถึงการทำศึกเมืองแมนเชสเตอร์เดอร์บี้แมตช์กับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ในวันที่ หก มีนาคมนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับสาวกเรสอาร์มี่พอจะยิ้มได้บ้างเพราะจากสถิติเวลาที่แมนเชสเตอร์ไม่มีปอล ป็อกบาอยู่ในทีมตัวจริงพวกเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ในการเก็บชัยชนะได้ดีกว่าเวลาที่มีห้องเครื่องทีมชาติฝรั่งเศสคอยบัญชาเกมในแดนกลาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเก็บชัยชนะได้ทุกเกมตอนที่ดาวเตะเจ้าของค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ไม่ได้ลงสนามนอกจากนี้ปีศาจแดงยังมีค่าเฉลี่ยยิงประตูต่อเกมสูงถึง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ไม่มีปอล ป็อกบาลงเล่นขณะที่ตอนที่มีปอล ป็อกบาอยู่ในสนามก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ตรงนี้แค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะเดียวกันเจ้าของแชมป์ลีกสูงสุด ยี่สิบ สมัยก็ยังมีค่าเฉลี่ยการเสียประตูน้อยกว่ารวมทั้งยังครอบครองบอลได้มากกว่าคู่แข่งอีกด้วยฉะนั้นการขาดหายไปของปอล ป็อกบาอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากนักเนื่องจากโอเลกุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมยังมีดอนนี่ฟานเดอเบกมิดฟิลด์ชั้นดีที่สามารถทดแทนปอล ป็อกบาได้แม้แต่ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์เพิ่งเซ็นสัญญามาอยู่กับทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเล่นเป็นตัวจริงเกมลีกสองแมตช์ก็ตามที่สำคัญที่สุดการกลับมาเวลานี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่โซชาจะได้ลองนักเตะคนอื่นอย่างดอนนี่ฟานเดอเบกเพราะถ้าหากในกรณีที่ดาวเตะเลือดเฟรนช์จะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าหากไม่ตัดสินใจขยายสัญญาฉบับใหม่นางลูกอมจะได้มีตัวตายตัวแทนเพื่อใช้งานได้ทันทีนะจ๊ะ เส้นทางต่างกันลุค ชอเผยความสัมพันธ์กับมูรินโญ่ผลงานพิสูจน์คนลุค ชอนะครับฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยความสัมพันธ์ของเขากับโชเซ่มูรินโญ่สมัยที่ทั้งสองคนร่วมงานกันที่ทัพปีศาจแดงโดยณตอนนี้เจ้าตัวพัฒนาฝีเท้าจนเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมขณะที่เฮียโมต้องเรเหตุประหองออกจากสโมสรไปคุมสเปอร์ ลุค ชอนะครับแบ็กซ้ายมาแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกเปิดใจเกี่ยวกับความสำคัญของตนกับโชเซ่มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสสมัยที่เฮียโมคุมบังเหียนยอดทีมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษนะฮะเคยโดนมูรินโญ่วิจารณ์อย่างหนักในช่วงตอนที่เขาคุมปีศาจแดงสองปีครึ่งและเขาก็แทบจะหมดอนาคตในยุคที่กุนซือเลือดฝอยทองอยู่กับทีมจนกระทั่งเมื่อโอเล กุนนาร์ โซชาเข้ามากุมบังเหียนลุคชอก็พัฒนาฝีเท้าจนตอนนี้กลายเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมไปแล้ว แล้วแต่ในวัยยี่สิบห้าปีนะฮะทำสถิติห้าแอสซิสต์กับการลงเล่นยี่สิบหกเกมในฤดูกาลนี้เปิดใจว่าผมเชื่อมั่นในตัวเองเสมอมีบางครั้งที่อาจจะมีบางคนคิดว่าบางทีนายน่าจะย้ายทีมแต่ผมก็เชื่อมั่นมันมาตลอดว่าวันหนึ่งผมจะสู้เพื่อกลับมาอยู่ในทีมให้ได้และแสดงให้ผู้คนเห็นว่าผมมีคุณภาพขนาดไหนผมรู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มต้นกันแล้วและยังมีอะไรมากมายที่จะตามมาผมยังหนุ่มและมีเวลาพัฒนาเยอะ ส่วนกรณีที่มูรินโญ่เคยวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของเขานั้นลุคชอก็กล่าวต่อไปว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากเพราะผมไม่พอใจกับผลงานของตัวเองมีหลายคนที่ให้การหนุนหลังผมที่นี่ดังนั้นผมรู้ว่าผมจะกลับมาได้แต่ผมต้องยืนหยัดสู้ต่อไปและไม่ต้องพูดอะไรเยอะ และหลายคนพูดในแง่ลบเกี่ยวกับตัวผมแต่ผมก็มองย้อนกลับไปแล้วมันก็เหมือนกับการเรียนรู้และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมพัฒนาตัวเองในฐานะคนคนหนึ่งเมื่ออยู่นอกสนามและคุณก็มีข้อสงสัยบางอย่างผมโชคร้ายมากๆที่เจอกับปัญหาการบาดเจ็บแต่ผมก็เชื่อมั่นเสมอว่าผมสามารถเป็นนักเตะคนสำคัญของที่นี่ได้ คุณต้องการอยู่ที่นี่และแสดงให้ทุกๆคนได้เห็นว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมสามารถทำในสิ่งนี้ได้และพิสูจน์ให้หลายๆคนได้เห็นว่าพวกเขาคิดผิดอดีตเด็กปั้นนักบุญเซาท์แฮมป์ตันร้ายยาว นี่คือสุดข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับ